เจ้าเคยไปบ่ล่ะ
เคยไปอยู่ตอนยังน้อย
เออ
เคยหาไปขายอยู่
โดยโดย อ่าอ่า
แถวโรงเรียนก็น้องเคยไป
ฮะ
เคยไปขอแลกข้าวแถวโรงเรียนก็เคยไป
เจ้านะ
โดย
เอาเอานี่ไปแลกเข้าพระเออไปโรงเรียน
โดย
เออแปลว่าเขาเอาเอายังไปขอเอา
เอาหน่อไม้
เอาหน่อไม้
โดย
เอาแนวอยากได้กินนี่เนาะ
โดย
เออโดยโดยโดยว่าไงคือ อ่าน้องฝนตอนยังน้อยตอนเป็นสาวบ่ดูว่าไง
โดย
แต่ยังสาว
โดย
เออ โดยโดยโดย ว่าไงตอนยังสาวอันว่า อ่า แม่พาไปขอข้าว
โดย
<sighs> พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าน้องเพิ่นกะมีหน้าจิตให้
นี่ นี่ นี่
แม่นพี่ช้างอีกแล้วนะ
แตน
แตน
โอ้ย แตนแตน
เอาพี่น้องเอ้ย
เออ เห็นได้นี่
เฮ้อ
นี่ มันจี จูดได้
เอาพี่น้องอีพ่อแล้วกำลังสิจูแตนไม่ใช่ป่ะ
เออ บอบเด้อเนาะ โอ
เฮ็ด้
ยยก เออพุ่น
พี่
เห็นรถหันแม่มัน
ปอแตกโคบๆออกมาพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
มันตอดเฉพาะพ่อมันตอดงัวเฉพาะ
เอาลงมาเนี่ย ตอดงัวได้ดิเด้
โอ้
โอ
ยพี่น้องพี่น้อง้เอ้ย
พุ่น พุ่น
ปอหูแตกขึ้นออกมา
พุ่นเห็นบ่พุ่นพุ่นพุ่น
เฮ็ด
เฮ็ดพุ่นพุ่นพุ่น แม่มัน
เอา
นี่ เห็นบ่ นี่ โอ้โหพุ่นพุ่นพุ่นโอ้ เบิ่งอ่ะ
โอ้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 
โอ้ไปรถ
โอ้
แม่แตนมันไปจักทีบอกเฮ้ย
เนี่ย
โอ้ยโอ้ย โอ้แน่เลยโอ้
ตอดนะ
บ่บ่ทัน
บ่ทัน
บ่ทันตอดเลย้
โอ ยพี่น้องเอ้ยเนาะเกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดแล้วพี่น้องเอ้ยว่าอยู่เฮือน
โอ้ เออ
น้องน้ำฝนพี่น้องเนาะพอเรามาเรียกงัวแตนตอดไปซั่นว่า
เออ แต่ตอดนี่ เออ
เมื่อกี้กำลังย่ออันว่า ลาบซีนให้กินเมื่อกี้นี้
กินลาบชีนว่าบ่ตายเนาะว่าจิตตอดแต่ตอดได้ตาย เออ
ฮือ
เออพุ่น
เฮ็ด
เฮ็ดนี่
เฮ็ด เฮ็ดเอา
อยู่หันหันหัน
มันตอดงัวเราได้พี่น้องเอ้ยนี่บ่แม่นว่าเรามารังแกมันมันตอดงัวเรางัวเรานี่แหละวะ
เออ เบิ่งว่าพุ่น ยกนี่
เฮ็ด
เออ
เอา
โอ้โอ้
เออ
เฮ็ด
หนีแล้วหนีแล้ว
พูดพูดพูดแม่หนึ่งพูด
เออ
ฮึบนี่ อยู่บ่
โอ้ยโดยโดย
พูด ลองเนาะ เออ
เฮ็ดเบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
เบิดแล้วบ่
หมดแล้วนี่
ใช้พอหังมันน่ะ
นี่
โอ้
เฮ้ยนี่ห่างกัน
โดยโดยอันนี้กับลาบงัวเมื่อกี้ตัวได้แซ่บกว่ากัน
ผ่าน เออ โอ้บ่แพ้ลาบงัวแล้วตัวนี้โอ้เจ็บอืมบ่ได้
<laughs> ตัวนี้เจ็บไปฉันว่า
เจ็บนี่
โดยโดย
เออกินลาบงัวโอ้ยกินแล้วบ่บ่ตายอืม
<laughs> ตัวนี้ตอดได้สะ
เออตัวนี้ตอดโอ้ยเจ็บ
ป้าหมอลำน้อยข้องคอหนึ่งพี่น้องเอ้ย
หักเนาะ
โดยม้วนมาพ่อม้วนมาคันเปิดปุ๊บนี่ม้วนปั๊บแล้วป่ะฮะ
โอ้
เออเอา
มวนแล้วนี่เปิดนี่นี่
โดยเปิดล้อมมึงฮะ
เออ เออ
โอ้ม่วนอีก <laughs> เออกินลาบสิ้นกินลาบสิ้นแล้วมาบัดพ่อนเหาะพ่อนหอมบัดที่พี่น้องเอ้
โอ้ ไปก่อนเด้อลูกเด้อ เออ เออ ว่าเด็กเนาะโอ้ยก็ม่วนตัวนี้แล้วก็มันม่วน
ย โดย โดย ชุดละพอชุดละเขาว่าอ่าชีวิตนี้นี่หายังยากและทดแทนนี่เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสบายดีเด้อแม่เด้อโดยเอาพี่น้องอันนี้ก็คือทาง อ่าแม่แล้วพี่น้องเนาะ อ่าไปกินลาบงัวเมื่อกี้นี่ เอาเนาะว่าเสียงเนาะสบายดี
เราว่าเฮ็ดแซ่บหลายติดแล้วบาดนะ
ฮะ
ถามแล้ว
เป็นยังไงแม่ลาบงัวน่ะเป็นยังไง
แซ่บ
แซ่บ ติดใจเลย
เอออย่ากินอยู่เรื่อยๆคู่มือ
<laughs> ฟังเด้อฝนเด้
เพราะมันแซ่บแล้วมันอย่ากินคู่มือลูกเอ้ย
อ อ่า
คันบ่แซ่บแล้วแม่บ่กิน อันนี้มันแซ่บ
โดย ระหว่างปิ้งกับอันมาลาบเมื่อกี้ตัวได้คักกว่ากัน
ช้ำกัน
ซ้ำกัน เออ ใช้
เอา
แบบได้น่ะ
เอาน่ะ
เอ้า เอา
ให้หลานกิน
เอา เอา ฝน ยายเอาทั้งแตนให้ให้อีหลาน้อยกิน เอาสวัสดีเด้อนางเด้อโดยโดย คักอยู่บ่ได้กินอิ่มกินเต็มน้ำมูอยู่บ่
โดย
อย่าบอกนะพี่น้องไงน้องฝนน่ะกินข้าวนี่คำนี้น้อย บ่แปลกดอกเพิ่นตัวน้อยนะ
กินทั้ง ห่ออีก
โดย ทั้งกินทั้งห่อ เอาถือว่าอ่าอิ่มกันทั่วหน้าทั่วตาพี่น้องเนาะก็ถือว่า อ่า เฮาก็ ซื้อมาสู่ทีมงานกินแหละพี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้น้องจอย อ่าเพื่อสิผ่าน ไปได้คือคนอื่นคน ที่ผ่านมาก็โดนเติบได้เนาะบ่เสียงเนาะเพื่อสิฮอดมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่า ทางพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีก็ อ่าทยอยเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องช่วงนี้ก็ได้ก็ถือว่า อ่า
เนี่ยตัวเจ้าละ
ดีพี่น้องเนาะสำหรับอ่าทางน้อง จอยพี่น้องเอ้ยหรือว่าน้องน้ำฝนก็ ผู้เพิ่นดูเพิ่นมันก็ทดแทนกัน
คู่หูกันเนาะ
โดยเป็นคู่หูกันเป็นพี่น้องกันเนี่ยลูกหลานกัน โดย
เราก็เนาะตอนที่แรกเราเข้าใจผิดนึกว่าลูกมีตู้นี่แท้ๆแท้บ่แม่น
บ่แม่นลูกเลี้ยงเพิ่นเก็บเอามาเลี้ยงบ่แม่นเพิ่นเก็บเพิ่นบูชาเอ้า
บ่แม่น
ผูกแขน
อันผูกแขน
อ่าผูกแขนผูกแขนโดยโดยเอาเดี๋ยวไปเบิ่งน้องเพิ่นก่อนเด้อ
โดยโดย
โดยโดย
แล้วเราก็
โดย อ่ะเนาะพี่เนาะทางผู้ตู้ก็เปิดคลิปมาก็ตีแตนตึ้มตึ้มอยู่โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะลุงก็ต้องกราบสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนระหว่างในและก็ต่างประเทศเนาะพี่เนาะ อ่า คุณสงสัยสิมาหดผักหดมี แม่นบ่นาง อันนี้อันคุอยู่เฮือนน่ะมีจักหน่วยน่ะ
มีสองหน่วย
มีแต่ซับนี้นะ
โดย
เว้าอีหลี
โดย
เอาแล้วโดยโดยเอาบ่เป็นหยังสนะเดี๋ยวมื้ออื่นลุงสิซื้อมาให้ มีสองหน่วยน้อยนี่ตัวอื่นก็บ่มี เออ โอ้พี่น้องเอ้ยพักสวนนี่นี่คูณแท้ๆได้เมื่อกี้นี่ก็ใส่ลาบกับพักสวนนี่แหละ เอายังให้ใส่ขี้งัวบ่ผล
โดย
อันว่าอันต้นน้อยๆมันผู้นั้นคือมันออกจากเม็ดมันบ่
โดยนี่เม็ดนี้มัน
เออคือแบบว่ามันมันแก่แล้วมันหล่นลงไป
โดย
เวลาเขาหดมันขึ้นมาใหม่เองมัน
โดย
อ่ะเรื่องอะไรกินข้าวกินน้ำพักบัวบ่ได้มีบ่น่ะ
บ่มี
น้องเพิ่นมักปลูกมักผังนะแต่ว่าพักบัวก็บ่มีเพิ่นว่า อ่ะเดี๋ยวมื้ออื่นลุงสิจัดให้พี่น้องเอ้ยตัวนี้นะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเห็นว่ามาให้น้องเพิ่น นี่อันนั้นเฮ็ดหยังเฮ็ดเฮ็ดสวนผักบ่น่ะ
โดยเฮ็ดน้ำผัก
เฮ็ดนานผักเออ อ่าอ่า นานผักกับต้นอันนี้ก็ตัด ตัดออกพร้อมได้เฮ้ยเพราะว่ามันมันมันบดบังเสียงแดดแล้วมันอันว่า ต้นหยังต้นต้นชำซาบ่ บ่ต้องให้มันขึ้นสูงให้มันชำนี่นะตอนเนาะให้มันจะงาม เห็นว่านี่ โอ้ยหลายสิหลายคู่เติมอยู่ยกเพื่อสิแล้วอันนี้ก็ได้ อ่า อย่าบอกได้บ่คู่เดียวเลยแล้วเลย ตายโคโลแล้ว อัน <coughs> ยังใครอยากจะนอนประธานป้องเพิ่นมื้อใดเพิ่นนัดมาเจาะน้ำนะ
เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นลงมาแต่เซโปนแล้วมีคำตอบ
เออมาแต่เซโปนะเพิ่นสิมา เจาะให้เนาะน้องเนาะ
โดย
ไปอันนั้นทางประธานป้องเพิ่นรับผิดชอบเขตว่าเรื่องของ น้ำในใส่ซอยของอีหลาดน้ำฝนเพิ่นเนาะพี่เนาะ ทางอันว่ากระตูบ สาวจอยเฮาพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มุงหลังคงหลังคาเรียบร้อยแล้ว มีแต่ว่า รอ ฝืดบ่เฮ้ย
ฝืดอยู่
ฝืดอยู่ ลุงชัวอันยอมให้ทางอันน้อง อ่าน้ำฝนกับสาวจอยมือเศร้านี่พี่น้องป้าต้องเหงื่อไหลไข่ย่อย มันก็ไล่บ่หลายแล้วมันคู่สิเอาหน่วยใหญ่ซำใดอันคู่น่ะเอาใหญ่ใหญ่กว่านี้บ่
ประมาณนี้แหละ
เอาซำนี้พอบ่
โดย
เอออันนี้บ่แม่นของโตบ่ของเจ้าจ้อยบ่
โดย
ลุงก็คิดว่าของโตนะเพิ่นว่ามีอยู่คู่นึงเพิ่นว่าแล้วมีซำ อ่า กำปั้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยโดย อืม เอาเอา โดย หมายความว่า ขยายออกก็ได้เด้อนี่เนาะเนาะฝนเนาะ
โดย
เออหมายความว่าต้นน้อยๆนั่นอันว่าคือสมมุติว่าลุงอันอันก้นเอาเมื่อปลูกได้บ่ฝน
แบบนี้นะ
โดยโดย
ยังลุงต้องเอารุ่นนี้ไปปลูก
เออ
ถ้าแบบนี้มันกำลังสิเกิด
มันกำลังสิมันกำลังสิใหญ่
โดยเอาซ้ำนี้แบบ
โดยโดยโดย อ่าอ่าเพราะว่าทั้งแม่น้องนี่กำลังเฮ็ดสวนผักพี่น้องเอ้ยกำลัง ปลูกผักบัวผักหอมมาส่วนหลายผักกระเทียมกับเราอันมาปลูกหอมแดง เพราะว่าหน้าหนาวเข้ามาแล้ว เตรียมนานพักไว้แล้วอยู่เพื่อนหั่น บ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งได้ลุงก็ได้ อันนั้นก็แม่นบ่น่ะ
โดย
เออ หอมเปนี่ใส่ลาบปูลาบปลาพี่น้องเอ้ยแซ่บ เนาะเนาะ นี่น้องเพิ่นก็อันว่า ลังหดผักหดหญ้าอยู่ แล้วล่ะบ่เฮ้ย
แล้วแล้ว
ทั่วแล้ว
โดย
เอาเอาเนาะ อ่า ไอ้ไอ้เลื่อนตัวนี้ฮอดฮอดใส่ฝน เลื่อนเลื่อนนี่นะชุดฮอดแต่ใส่ฮอดใส่
นี่แหละหัวนี่
ฮะ
หัวนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยาวฮอดใส่บ่ดิ
ยาวทาง
ยาวฮอดทางพี่
โดย
แต่หัวนี่บ่
โดย
อันตัวที่ว่าตัวตัวที่มันมันแบ่งขายให้ทั้งอันสาวจ้อยนี่อันอันนั้นน่ะของเพิ่นของของเขาเจ้าบ่
โดย
บ่แม่นของโตบ่
โดย
เฉพาะเฮือนตัวมันอันอันเลื่อนตัวนั้นมันมีส่ำไหนนะ
ก็มี ก็แบ่งให้ชาวแตวเพิ่นแล้วแล้วก็เหลือแค่ ต้น
ต้นจำปา
จำปานั่น มานี่ เลยมี
อืม ฮอดบ่เล่าผู้
บ่ฮอดนี่นี่นี่
ใช่น้อง
ตัวนี้
ใช้ภาพไปเบิ่งนะอยู่ไสนะ บ่แม่นหยังนะพี่น้องเอ้ยอันว่าทางอันว่า อ่าหม่องเพิ่นสิเจาะน้ำเจาะได้นี่ เอ่อ มันต้องอันว่าอันนี้เด้เพิ่นน่ะเฮาสบายดีพี่น้องแน่ลูกล่ะ เด้อเรียนอยู่ปสามบ่
โดย
อาบน้ำอยู่บ่มื้อเช้านี่
บ้า
เอ้ยน้ำก็บ่อาบ พอตู้มักม่วนนี่ก็ อ่า
มักม่วนได้
ยอก ยอกแต่อันแตน เออมาฮอดนี่บ่ล่ะ
นี่
อืมอันประตูทางเข้าเฮือนน่ะบ่ได้เป็นของตัวบ่ใช่
บ่ของพ่อตู่นะ
ของประตู
โดย
อ๋อมาเข้านำกัน
โดย
คือประตูนั่นเรามีเมียมีหยังบ่
บ่มี
บ่เคยมีเมียอีกเทื่อ
โดย
แล้วอยู่ผู้เดียว
โดย
ที่ดินนอนต้นหญ้าแล้วก็ลาย
โดย
เอาคือบ่มีคนเอาแล้วเฉย
เพราะว่าเราเราบ่มัก
ฮะ
เราบ่มัก
แล้วบ่มักผู้สาว
โดย
บ่แท้
โดย
แล้วมักผู้บ่าวหรือบ่มักผู้สาว
เราบ่มักไผเราแบบเรามักอยู่คนเดียว
มักอยู่ผู้เดียวมักสันโดษ
โดย
ว่าง่ายหลายคนหลายเรื่อง
โดย
หน่อยคนหน่อยเรื่องอยู่ผู้เดียวเลย
โดย
อยากฟังตู้ก็ฟังอยากฟังเพลงก็ฟัง
โดย
แต่ดินประตูนี่หลายเนาะเนาะว่าถึงเนาะประตูดินหลายดีเลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่คือ อ่าพ่อตู้กับอันว่าพ่อพลนี่เป็นพี่น้องกันบ่ด้วยเนี่ยนั่นแหละ
แม่น
เออ
พ่อที่ว่าเสียไปเป็นอ้ายพ่อตู่นี่
อ่าเป็นอ้ายพ่อตู้อันนี้ว่าไงว่าทั้งเจ้าเจ้าก็เอิ้นนั้นว่า
อ้าว
อาวเนาะเอิ้นอาว
โดย
อ่าเป็นอาวทั้งน้องฝนพี่น้องเอ้ย อ่าลงไปนี่ก็แม่นเบิดเลยแม่นบ่
โดย
หน้าเราบ่เลย
โดย
อันที่เฮ็ดหัวก็แม่นบ่นาง
แม่น
ยาวลงไปพูดหน่อยนะ
โดย
ที่ลุงถามดูว่านี่นะ
โดย
ของประตูผู้เดียว
โดย
เฮ้ยเฮ็ดดีกันแล้วว่าได้หลายเด้อ เออ เวลาเราเฒ่ากว่านี้เนี่ยเฮาเลี้ยงเอาแล้วเราจึงยุกได้เฮา <laughs> สมบัติหลายเด้อพี่น้องไอ้ประตูเนาะเออ ต้นเป้านี่ก็มีประโยชน์ได้เวลาเด็กน้อยเกิดใหม่ก็ย่ำข้าวมุกใส่ ใบตองให้ลูกกินเคยบ่
เคย
อ่าเห็นบ่อันตนี้ลงไปนี้นั่นล่ะเนาะ
โดย
เออ โพนอีหยังนะตกกกอีหยังกกพ่อบ่กกกกอีหยังวะเฮ้ย
แม่น
กกกกอ่ากกคอยบ่กกอีหยังบ่พี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ อันนี้มักลิ้นฟ้า อ้าวหูยกกนี่แฮงใหญ่กกคือน้ำฝนแม่ อ้าเฮ้อก็นึกว่าต้นเนี้ยนึกว่าต้นไห้ ดอกมันก็ลายอยู่ฝน
โดย
เออ
ยามหมากก็สิหมากหลายเป็นสิบ สาม สามสิบหน่วยพู้นแหละ
ยามหมากอะนะ
โดย
อันนี้มันยังเช่นเป็นหมากบ่
กำลังสิเป็นหมาก
กำลังสิเป็นเนาะ
โดย
เออ โดยโดย บ่แม่นสามีตัวบ่
บ่
บ่นึกว่า <laughs> เห็นเดียวเบิ่งนึกว่าผัวเพิ่นมาแต่หน้านะสิดอกกำลังสิว่าไปเปิดโตผัวเราอยู่ อ่าอ่าบ่คือสมมุติแบบแบบลุงกับเจ้ากับลูกเจ้านี่ย่างไปหน้านี่ฮอดบ่
ฮอด
ฮอดบ่ ลุงมีหยังอยู่ลุงกินแต่เฮาก็บ่ได้ลุงเอาไว้อยู่ฮะ บักหลายนี่ไปฝากแล้วนะเห็นว่าก็กินแต่เฮาเมียท้องจนเบพี่น้องเอ้ยผัวอยู่หน้าหน้าเหี่ยวหน้าฮุบบ่เลย
โดย
เอ่อบ่แม่นยังสิอยากออกไปเบิ่งหน้าน้องฝนว่า ให้หน้าตะกร้าเพิ่นเป็นแนวใดนะเดี๋ยวลุงจังหน่อยลุงพาพาพาลุงไปเด้อเด้อ
โดย
อ่าจังหน่อยจบคลิปนี่แหละพี่น้องเอ้ยจังหน่อยสิอ่าพาให้น้องเพิ่นพาออกไปอ่า อันนี้ก็เป็นอีกคนนึงที่อ่า พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีก็ ให้ความสนใจกกมะกรูดว่าฝนนี่นะ
โดย
อ้าวลุงถามใบมะกรูดอยู่เมื่อกี้นี่คือบ่บอกกันแน่เฮ้ย อ้าสิใส่ลาบเมื่อกี้นี่นะ เฮ้ยลุงมาเบิดบ้านนี่บ่มีใบมะกรูดบ่คิดในใจแต่ว่าลุงก็บ่ได้ถามว่าน้องฝนเพิ่นบ่ได้บอกน้องฝนเนาะ
โดย
ฮู้แล้วพี่น้องเอ้ยลุงเฮ็ดเหียนแท้แหละบาดที่นี่นะ อันนี้นี่คือตัวฮู้ว่ามันเป็นหยังมันจะบ่งาม
พอมี มันมีต้นมะขามอยู่
แม่นมีต้นมะขามคือแสงแดดบ่ถึกมัน
โดย
บัดนี้คันตัวสิปลูกหยังคือปลูกผักปลูกหญ้าคือกันคันตัวไปปลูกอยู่หั่นน่ะ อ่าผักหญ้านี่มันงามได้อยู่เพราะว่าผักผักนี่มันแค่ สามเดือนสองเดือนสามเดือนมันเป็นเป็นหัวเป็นหมากแม่นบ่ล่ะ
โดย
แต่ต้นมะกรูดนี่มันต้องการแสงแดดแล้วที่มีแต่ว่าเฮานี่ อ่าพยายามตอนงามันลงนะตอนงาพวกต้นมะขามเนี่ยหวานบ่ต้นมะขามเนี่ย
หวานกลาง
หวานมะขามกลาง
โดย
เออแต่คือสิบ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ยบ่มีมะขามจักหมาก
ตอนนี้ยังบ่มีพอช่วงบ่มีมะขามเพิ่นสิมากิน
ออกนอกฤดู
โดย
เว้าอย่างงี้อีกแล้ว ออกนอกฤดูแต่มะขามตะกี้แต่สมัยตะกี้นี่แต่ลุงแต่ลุงยังน้อยผมได้เว้าจากใจเลย แต่ลุงจังน้อยๆตะกี้จำความได้นี่ ตัวเชื่อว่ามะขามเนี่ยเป็นนะยามเดียวได้น้องเอ้ย
โดย
ปัจจุบันนี่นะเป็นทุกยามมะขามนี่เป็นทุกต้นเลยเป็นทุกยามนะเป็น อ่าคือซุกก็มีพี่น้องเนาะเป็นหมักน้อยก็มีเป็นดอกก็มีที่กกเดียวกันนะฝนเนาะ
โดย
อันนี้นี่คือแบบว่าหมู่หมู่เบิดแล้วเนาะหมู่ซุกเบิดแล้วเพิ่นกำลังสิจอหมาก
โดย
เออ พอหมู่ใกล้สิจอหรอกเจ้าของซุก
โดย
เออ อ่าอ่าคือต้นงิ้วนี่ก็อันนี้นี่ อ่าเอาหมากบ่เฮ้ย
เอา
เออมันคือสูงแท้ฝน ไผขึ้นให้เฮ้ย
ก็จ้าง ไอ้จอย
จ้าง ฮะ
ไอ้จอยผู้ที่เพิ่นมักไปขายหน่อไม้
อ๋อไอ้จอย
โดย
สายเอ่อขายหน่อไม้สายตึงเขาเนาะไอ้จอยสายตึงเนาะ
โดย
อ่าอ่าอ่า จ้างไอ้จอยพี่น้องไอ้เพิ่นน้องเพิ่นจ้างไอ้จอยเพิ่นว่า ก็คือพี่น้องเห็นแล้วไอ้จอยแบบเชื่อบ่ตอนลูกไปซื้อสิ้นเนี่ยพ่อเราอยู่ไส เราหาบน้องไม้ไปบ่หินกาว ไปแล้วก็ไปนั่นบ่เนาะ
แล้วก็ไปแบบนั้นประจำ
เจ้าเคยไปบ่ล่ะ
เคยไปอยู่ตอนยังน้อย
เออ
เคยหาไปขายอยู่
โดยโดย อ่าอ่า
แถวดงเห็นก็น้องเคยไป
ฮะ
เคยไปขอแลกข้าวแถวดงเห็นก็เคยไป
เจ้านะ
โดย
เอาเอานี่ไปแลกเข้าพระเออไปโรงเรียน
โดย
เออแปลว่าเขาเอาเอายังไปขอเอา
เอาหน่อไม้
เอาหน่อไม้
โดย
เอาเนื้ออยากได้กินนี่เนาะ
โดย
เออ โดยโดยโดยว่าไงคือ อ่าน้องฝนตอนยังน้อยตอนเป็นสาวบ่ดูว่านี่เลย
โดย
แต่ยังสาว
โดย
เออ โดยโดยโดย ว่าไงตอนยังสาวอันว่า อ่า แม่พาไปขอข้าว
โดย
<sighs> พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าน้องเพิ่นก็มีหน้าจิตให้ แต่กี้นี่มีหลายกว่าหันมาฝนด้วยวันนี้เลย
มีอยู่สิบเอ็ดไร่พอดี พอเสียแล้ว น้องน้อง
แบบว่ามันมีปัญหา
โดย
มีปัญหากับพี่น้องเพิ่น
โดยเพิ่นเลยเอา
อ๋อว่าไงเพิ่นก็เลยแบบว่า แบ่งแบ่งเอาไป
โดย
ว่าเพิ่นแบ่งให้สำนี้สำนี้เนาะ
โดย
ว่าไงว่ามันหน้าหน้าพ่อเจ้าบ่หรือว่าหน้าแม่แม่ตุ
หน้าพอ
เอาหน้าพ่อแม่แหละพี่น้องก็คือว่า อ่าพวกอาวพวกลุงพวกอาอย่างซี่เนาะส่วนหลายเพิ่นก็แบบว่าเออแบ่งให้พ่อเจ้าสำนี้สำนี้ก็ เฮาบ่มีสิทธิ์เว้าหยังเพราะว่า
โดย
อ่าทางพี่ทางน้องทางอ้ายทางซ้ายเพิ่นตายเบิดเด้แม่นบ่ล่ะแล้วแต่เพิ่นสิให้
โดย
ตะกี้สิบเอ็ดให้
โดย
หายไปอยู่อ่าสิบเอ็ดหายไป
สี่ไร่
หายไปสี่ให้
โดย
เออหายไปสี่ให้ก็ยังเหลือเจ็ดเดี๋ยวนี้
โดย
ยังดีได้บ่หายครึ่งครึ่งเนาะเนาะ
โดย
คันหายครึ่งครึ่งนี่พอแห้ง <laughs> เออคันหายนี่ครึ่งนึงนี่ก็หัวพี่น้องเนาะสิบเอ็ดให้หายไปหาให้ครึ่งนี่ก็โอ้ยเออเจ็ดให้นี่ทั้งหมดทั้งมวลได้เข้าแต่ละปีเนี่ยคันได้ลายชุดนี่จักสอบผล
สาว
เศร้าเศร้าสอบปีใดเข้างาม
โดย
คือปีนี้ฝนดีนี่ฮอดบ่เศร้าล่ะคิดว่า
บ่ฮอด คิดว่าบ่ฮอด
บ่ฮอด
โดย
เออฮอดบ่ฮอดเดี๋ยวก็ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยลุงสิไปเบิ่งบุกนาเพิ่นวันนี้เว้าอีหลีได้
โดย โดย
สิจองโตกันเด้อเดี๋ยวพอเชียงออกมาเดี๋ยวลุงสิจองโตสิพาไปทุ่งนารถใหญ่คือรถลุงนี่ไปฮอดบ่
ไปฮอด
ไปฮอดเนาะ
โดย
โอเคเดี๋ยวขี่รถใหญ่ไปพี่น้องจักหน่อยสิพาน้องเพิ่นไปอ่าทุ่งนาอ่าน้องฝนเพิ่นเนาะเพราะว่าลุงอยากเห็นผัวแล้วนะแบบผัวเพิ่นผัวเจ้านี่เห็นกล้องสิแล้วกล้าเข้าอยู่บ่
ก็ยังบ่รู้เพิ่นยังบ่เคยเข้ากล้อง
บ่เรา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 แบบประมาณไหนให้ประมาณไหน
ก็ประมาณแบบเพิ่นอยากอายๆแหน่เวลา
อายๆแน่
โดย
เออบ่แม่นหยังดอกอ่าคืออันลุงซื้อแนวกินมาแล้วที่พี่น้องไอ้ลุงกับแบ่งมาพี่เพราะว่าลุงว่าสิให้ทางน้องฝนเอาไปให้ทางผัวเราอยู่หน้าเนาะพี่เนาะทางอันผัวแล้วก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแม่นบ่ล่ะ
โดย
เกี่ยวยังเดี๋ยวนี้
ก็
บ่ทันได้เกี่ยว
โดย
เพราะว่าข้าวบ่ทันได้แก่
เขามัด น่าจะมัดที่ว่าเพิ่นเกี่ยวที่ว่ามันค่อยสุกไปเรื่อยก็บ่ได้ที่ว่าสุกก็ค่อยเกี่ยวไปเรื่อยๆ
เออโดยโดยโดยหม่องไหนมันสุกมันนี่เขาก็ค่อยเกาะไป
โดย
เออว่าง่ายก็คือแบบว่าเขา คันเขาสิเกี่ยวไปเลยบัดมันตัวมันบ่ทันสุกก็ยังหลายเนาะ
โดย
มันพวกอะไรอย่างพี่น้องไอ้เพิ่นว่า ลูกมันเนาะฝนเนาะที่มันออกมาหลังนะมันมันบ่ทันได้
สุก
อ่าสุกมันยังเป็นน้ำนุ่มน้ำหยังอยู่ซี่ก็บ่พาเกี่ยว
โดย
อ่าอ่าอ่าโดย ฮะพี่น้องเอ้ยถามจากใจเลยแซ่บอยู่บ่กับข้าวเมื่อกี้นี่
แซ่บ
แซ่บเนาะ
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยถือว่าผ่านชนะลุงก็ได้อีแม่เมื่อกี้นี่พากันนั่งกินอยู่อีหลาได้กินนี่บ่ครับข้าวเมื่อกี้นี่ บ่ได้กินซ้ำบ่ ฮะ ได้กินอยู่บ่ลูก ได้กินอยู่บ่ <laughs> อ่ะเนาะพี่เนาะอันนี้ก็ทาง คือลุงเบ้าแหละเอื้อยก็อ้ายแล้ว ถามมาเรื่องพากระจาดนั่นแหละแต่ว่าประเทศเนี่ยเพิ่นเห็นทางช่องบ่เสียงว่าบ่เสียงแจ้งแล้ว มีแต่ว่าเพิ่นสิโจะไว้ก่อนคันว่ามีหยัง อ่าขาดเหลือหรือว่าแนวใดก็ตามแต่เพิ่นอยากเฮ็ดหยังต่อไป เรื่องนี้แหละพี่น้องเอ้ยทางมีตู้นี่ก็เฒ่าเลย คันมีห้องส้วมห้องถ่ายก็ยังคายได้เนาะน้องเนาะ
โดย
เจาะน้ำเจาะในได้ห้องส้วมห้องถ่ายก็คักอยู่เด้เนาะแม่เนาะ เอาอยู่บ่ห้องส้วมห้องถ่าย
เอาเพียง
ห้องน้ำ
เอาบ่ห้องน้ำเอาบ่
นี่ <laughs> ก็นึกว่าบ่เอานึกว่ามักธรรมชาติมักให้ยุงคบก้นนะแม่บ่เอาบ่
ยามัน
ฮะยุงคบก้นนะแม่แบบยุงคบก้นครับ
เห็นไหนมันสิครบ
เอาเข้าไปถ่ายอยู่ป่าเด้
บ่นะเออจะได้ห้องน้ำ
<laughs>
ไปอยู่ป่าแล้วจะน้อย หมดมันยังมาตามนี่โอ้ตายแล้วข่อย ยุ่งหันละลาย
อ่าโดยโดยยุงลายเนาะยามนี่เนาะ โดยเอาพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ฟังเบิ่งเนาะว่าเอื้อยเพิ่นสิแนวใดต่อก็ อ่า ฟังเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะคันว่าเพิ่นอยากสดอยากซอยแนวใดก็ อ่าก็ว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะฝนเนาะมันก็บ่แม่นเงินลุงพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็เอื้อยเพิ่นว่าอยากซอยตอนแรกแล้วเพิ่นอยากซอยไอ้ เรื่องผักกระจาดแต่ว่าเพิ่นเห็นทั้งบ่เสียงแน่แล้วก็ทั้งเอื้อบุญบ้านเฮามาถามเนี่ยเพิ่นก็เลยอ่าโจะก่อนเพิ่นจะเฮิมเอ้ยเพิ่นว่า มีแต่ว่าถ้าฟังเพิ่นสิซอยหยังมา คันเพิ่นบ่ซอยก็มันเป็นสิทธิของเพิ่นเงินเพิ่นเนาะเฮาก็บ่มีสิทธิ์หยังว่าเพิ่นเนาะอ่าเนาะ อ่ะโอเคซะน้องเนาะสบายดีพี่น้องเนี่ยเด้อเอาอีหล่ะสบายดีพี่น้องเนี่ยลูก เด้อโอ้ยนิ่งขนาดเลยเพิ่นน่ะคือพ่อหรือคือแม่ คือแม่ว่าจังไดบุนี่นะเอาสบายดีเด้อแม่เด้อ อ่าเอาอีกอยู่บ่สิ้นงัวน่ะ
ฮะ
เอาอีกอยู่บ่สิ้นงัวน่ะ
เออ
บ่สิเอาไปให้หลานเขยเจ้าอยู่พุ่น
แห้งยาคม
<laughs> โดยโดยโดยไหนเกาะ
ชื่อมาอยู่เลยมันก็ยามแล้วมันจะกินของแคบแล้วลูก
ยามยามเจอ
โอเคโอเคโดยโดยโดยเอาพี่น้องเอ้ยโดยอ่า อ่ะเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยลุงก็สอบถามเรื่อง ข่าวเรื่องน้ำเรื่องการเป็นอยู่ของน้องน้ำฝนรู้มันพี่น้องเนาะสุดซอยกันทั้งเฮือนน้อง แต๋วอย่างสิกับน้องเพิ่นมาสดมาซอย มีแต่ว่า อ่า ขอบคุญขอบคุณเนาะที่ผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็น ทางน้องน้ำฝนและก็ทางอันว่า น้องแต๋วพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุทานอยู่ดีมีแห้งจะเจ็บจะจนลำลำไม่รวยพี่น้องเอ้ยไปแล้วบ๊ายบายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ